เราจะไป ป่าหิมพานต์แม่บอกว่ามีป่าหิมพานต์ ป่าหิมพานต์ซึ่งก็หมายถึงว่าป่าที่ที่มีของกินเต็มเลย ของกินล้วนๆของกินทั้งนั้น
ดูของสวยกัน
ดู ดูอะไร <laughs> โอ้อะไรคะอ๋ออันนี้ไม่ใช่ไม่ไม่เกี่ยวกับอันนี้ใช่ไหม <laughs> อันนี้ มันคือ
กล้วยไม้หนวดฤาษี
กล้วยไม้อ๋อนี่หนวดฤาษีนี่ขึ้นขึ้นเองตามธรรมชาติ
ขึ้นเองธรรมชาติ
โอ้ขึ้นเองตามธรรมชาติเลย
ไม่ได้ปล่อย
อืมสุดยอดแต่ว่าอันเนี้ยไม่ธรรมชาตินะคะ
<laughs> ให้แม่
<laughs> อันนี้แก้วมังกร
เอากระตาไปเอาเก็บมากระทงลูกน้ำกัน
โอ้แก้วมังกร อ๋อนี่ต้นที่ว่านี่คือต้นต้นหมักเบนนี่อันนี้ป่ะจ๊ะ
นี่นะต้นเบนน่ะ จ้าต้นบักเบนน่ะ
โอ้ต้นหมักเบน
พูดน่ะแก้วมังกรน้อยเด่งถึงถึงพูดน่ะ <laughs> พูดน่ะตั้งสองไว้เออ
อืม โอ้แก้วมังกรอยู่ด้านบน
เฮ็ดยังเดี๋ยวเดียวได้แล้วมัน
ไม่ได้กินแล้ว อดแหลกอดแหลก อ๋อ ค่ะ ชื่อ
เนี่ย
อันนี้อะไร นี่มะกรูดแต่ไม่มีใบ กรูดแต่ไม่มีใบนี่แม่ทำ
โอ้ยเก็บ เสาวรสก่อน
โอ้ผลไม้ ป่าหิมพานต์มีทุกอย่าง
ต้นกาแฟ
เสาวรสเออนี่กาแฟอันนี้กาแฟอันนี้กาแฟ ชื่อ นี่กาแฟทั้งนั้นเลยปลูก ก็น้อยหน่า กาแฟโอ้ ต้นมันอยู่ไหนโอ้ย
แดงแดง <laughs>
อันนั้น เห็นไหมคะ อุ้ยแก้วมังกรลูกมันเลิศแล้วแหละทำไงจะได้กินอะสุกแล้วด้วยอ่ะ แล้วอ่ะไม่มีปัญญากิน โอ้ อันนี้กาแฟ
มันสุกก็สุก
กาแฟสุกแล้วไม่ได้สุกหรอกแค่จังใดเอาด้วยนวดสุกสิบัดเก็บด้วยแดงๆสิบัดจะไปขวดแต่บัดนี้ไปตากบ่
ก็ไปอันบี้เอาในมันตัว บี้เอาในมันตาก
อ๋อ อ่า
ตากแล้วก็เอาไปอัน ทอเปียกขาวมันออกแล้วก็ไปคั่ว
จ้ะ อืม
อันนี้
อันนี้โอ้โหอันนี้หายากมากเนี่ย
หัวใจทศกัณฐ์ <laughs> หัวใจทศกัณฐ์
อันนี้หายากมากเป็นมันเป็น มันเป็นยาเนาะมันแก้โรคตับ
ยาอีหยัง เอาเอาไปกินแบบใด
ค่ะอันนี้อันนี้อันนี้เป็นยาแก้โรคตับเป็นยาแก้ เอ่อแก้มะเร็งไหมจ้ะพวกมะเร็งตับอ่ะเนี่ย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 
เฮ็ดจังได
เอาไปต้ม
ใบมันน่ะ
จ้าใบไปต้มกับเห็ดหลินจือ
อื
ต้มร่วมกันนี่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 
ม
เห็นแต่สมัยแต่เป็นเด็กน้อยพ่อกับแม่เพิ่นนั่นมาขึ้นให้มันสิขึ้นต้นบางไม้จังซี่ละจ้ะขึ้นสูงๆเคยไปขึ้นไปต้อยเป็นเด็ดเป็นใบเป็นใบเป็นใบ
อืม อืม จ้ะ มาเบิ่งอีตัวนี้ยามมันออกช่อมันสวยสวยเลยอาจารย์ มันเอาเจ้ามาทายไอ้ยามมันออกช่อ
อืม มันอย่างพูดถึงต้นกาแฟทั้งนั้นเลยอะ
อืม
โอ
มันบ่ห้น่อยเลยดอกมันน่ะ
นี่
เวลามันออกอะสวยมากๆเลย
โอ้ อืมหนวดฤาษี ดู
อืม อันนี้ก็ขึ้นเองนะแม่ไม่ได้ปลูกเลย
อืม อืมนี่ก็ขึ้นเองตามธรรมชาติ
สวยเนาะ
อ๋อ อืม อันนี้อะไร กล้วยไม้
กล้วยไม้
อันนี้อะไรพันธุ์ยัง
พันธุ์อันดอกสีม่วงไหม
อันนี้ดอกสีม่วงอันอันนี้
จ้ะนี่ก็ดอกสีม่วงคือกัน
อันนี้สีม่วงแต่ดอกเล็กๆอืม
จ้ะ จ้ะ เนี่ยเบิ่งมันขึ้นเองนะ
โอ้
แม่ไม่ได้นี่เด้
เองตามธรรมชาติ
แม่ไม่ได้ปลูกนะ ขึ้นตามชอบ
อืม โอ้เราปลูกกาแฟใต้ใต้ต้นใต้ต้นไม้ใหญ่
แต่ต้นไม้ใหญ่
จักต้นจ้ะแม่นี่หมดเลย
เมื่อกี้แม่ปลูกห้าร้อยต้น
กาแฟ หู ห้าร้อยต้นแต่ได้เก็บขายมั่งหรือยัง
โอ้ยไม่มีคนซื้อ
ยังไม่รู้ที่จะไปขายสิ
จ้ะ
มันตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนูเดี๋ยวหนูติดติดต่ออันพอแล้วอยากกันเฮ็ดนั่นที่จะผลิตภัณฑ์โรงเรียนเดี๋ยวหนูจะให้มันเรามาซื้อนี่แหละ แม่เก็บรถ
โอ้ยมันมันอัน
เฮ็ดกาแฟ
มันแห้งอยู่อยู่หันน่ะ
อันนี้อะไรมันยังจ้ะนี่กระชาย
กระชาย
กระชาย
อันนี้ได้ปลูกอยู่เนี่ย
อืม อันนี้ปลูกกระชายในป่าเดี๋ยวมันชอบร่มออกดอกแล้วกระชายออกดอก
จ้ะ มันชอบแบบนี้
อืม
ดู เอาตัว
อืม
เสาวรส โอ้ย
อืม
มันจะตายไปแล้วเนี่ย
เดี๋ยวกิ่งไม้
อันนี้ คุณอ่ะไงอย่างไง
อืม
ลงมะละกอมันก็ขึ้นเองด้วย
<laughs> อันนี้มะละกอ
ขึ้นเอง
ขึ้นเอง
อย่าเอ้ย ไงไงเนี่ย อันนั้นอาจารย์ที่ขึ้นเองนะ
นะ
ดูดิลูกแดงถึงโอ้ยงามไปวะ
ดูพริกพริกพริกธรรมชาติพริกขึ้นเอง แม่บอกว่ามีพริกขึ้นเอง เดินไปดู อ๋ออู้ต้นเบ้อเร่อเลย นี่มีพริก ขึ้นเอง เผ็ดมากขอบอก อย่าลอง อย่าไปลองเชียวไม่ <laughs> โอ้
เก็บเอาไหมเอาทำทำอาหารไหม
ฮะ
เดี๋ยว
เก็บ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 
กระลอก กระลอกกินมัน
เก็บปึ๊บนี่ โอ้
งามเนาะ
ค่ะโอ้ยบักใหญ่เลย
เอาไปเฮ็ดพันธุ์เลย อันเดียวเบิ้งดูดู
อืม
ดูมันกินน้อยหนาเรา
อ่ะ
ดูนี่
อุ้ยก็ลองกินเอ้ยเดี๋ยวข้ามันจริงนะได้นี่มันก็กินอุ้ย
<laughs> นี่
ไอ้กระลอกไอ้กระลอก
<laughs>
กระรอก มาขโมยกิน ผลไม้ อ๋อเป็นธรรมชาติเป็นธรรมชาติมากแต่ตรงนี้ไม่ธรรมชาตินะมีสายไฟ <laughs> อ๋อมีสายไฟมาจาก
ไปน้ำบาดาล
อ๋ออันนี้ไว้สูบบาดาล
ไปไปโซล่าเซลล์
อ๋อโซลาร์เซลล์ เราไปสูบตรงนู้นนะเราพาไปดูนะคะ มีตรงนู้นนะ อู้
ยังล่ะ
ลูกอะไรร่วง
แม่นั่นเสาวรสบ่
เสาวรสหรือเปล่าลูกร่วงตรงนั้นเดี๋ยวไปดูกัน เดี๋ยวไปดูกัน ดูกันดูกันดูกัน เสียงร่วงใช่แล้วนี่ไง
นั่น
นี่เสาวรสร่วงมาเมื่อตะกี้นี่
มันเป็นไม้แม่เป็นไม้หลาย
อืม นะ
เนี่ย
ค่ะ ต้นมันอยู่ข้างบนนู้น ต้นมันอยู่บนนู้น
อันนี้ผักหวาน ผักหวานนี่เราปลูกนะเนี่ย
นี่ ไหม โอ้นี่ผักหวานปลูกเอง
เอามาน้ำอาจารย์ตัวเนี่ย
โอ้
น้ำอาจารย์ตั้งแต่
โอ
มาที่แรกคุ้ณอ่ะ
ว้าเจ็ดปีที่แล้ว
จ้านี่แหละแม่เอามาปลูกอ่ะ
จ้า เจ็ดปีที่แล้วแต่ห้องหนูน่ะใหญ่ถ่วมหัวไปแล้วเดี๋ยวจ้ามันมันมันแดด
ที่เบิ่งเนี่ย โอ้จะไปอีหยังคุ้มเนาะ
โอ้ ผักหวานป่ะจัน
มันเบิ่งผักหวานธรรมชาติบ่
อ่าจ้า ดูต้นผักหวาน ผักหวานแบบธรรมชาติ
มันจะว่าอย่างคุ้มเนาะนี่แม่คุ้มแม่
อืม เครือใหม่เนาะ
เออผักหวานธรรมชาติคุณ
อ๋อ ค่ะนี่ต้นหนึ่ง
อืมแม่น
อ๋อนี่กำลังออกแทงยอดน่ะมีมียอดด้วย
อืม
นี่ค่ะมียอดนิดนึงใช่ยอดมันไหมอ่ะไม่ใช่ยอดมันน่ะ
ยอดเชียร์
<laughs> ยอดอันนี้ไม่ใช่ยอดผักหวานเอ๊ะ
โอ
มันคืออะไรมัน
้ย จากว่าเถาวันอะไรมากมาย
มันมันคือต้นมันอันนี้ต้น
เบิ้ง
เอ๊ะหน้าตาเหมือนต้น
ต้นอะไร
เออกลอยไหม
ไม่ใช่
ไม่นางว่าจะให้กลอยปะ
กินบ่ได้บ่บ่
มันเอียง แต่มันเป็นมันหัวชนิดหนึ่ง
จ้ะเสาวรสเอาไปปลูกบ่
อ๋อนี่นี่นี่ต้นต้นอ่อนสวรส
ต้นอ่อนเสาวรสเนี่ย
โอ้
ผักหวานอยู่กับผักหวาน
อ๋อนี่ต้นผักหวานนะดูเดินไม่ดูเหยียบมันเนี่ยผักหวานเนี่ย
อืม
ต้นผักหวานนี่ก็ต้นผักหวาน เล็กๆหวาน
โอ้ย ไม่ได้รักษา
อืม
นุ่นนุ่นนุ่นมันขึ้นเองเห็นไหมธรรมชาติสวยไหม
อื มกล้วยไม้ นี่โซลาร์เซลล์ที่เราว่าเมื่อกี้
นี่แหละนี่แหละ
เดินสายไฟมาตรงนี้ ชิบแล้วก็มาสูบน้ำตรงนี้อ๋อตรงนี้เป็นบ่อบาดาลป่ะจ๊ะแม่
จ้า
อ๋อ
แผงมันอยู่นู่นอยู่ตรงแดดนู่นแผงมันน่ะ
อืม นี่บ่อบาดาล อ๋ออันนี้อันนี้เขาพายแต่
เขา กล้าล้าที่เฮาลกจ้า
คือกล้าอ๋อกล้า อ๋อนี่คือต้นกล้าอ๋อกล้าแต่ยังไม่ได้ยังไม่มาถอนตรงนี้
ถอน พริก น้อยหน่อยน้อยหน่อย
อืม พริกน้อย
แม่อีจงไว้แบบนี้แหละแล้วแล้วมันก็คาบไป
ๆจ้า อ่า
มันก็เลยแพร่ไปหลาย
อืม
นี่มันบ่แม่นต้นต่ำๆนี่น่ะ
โอ้
มันขึ้นไป
พริกเครือตาเนี่ย
จ้ามันเคี้ยขึ้นเคี้ยไปน้ำ
เออ นี่ก็พริกคนละไซส์
นี่ต้นหนึ่ง ต้นนั่นก็ใหญ่นะเห็นบ่นี่
อืม นั่นก็พริก นี่ก็พริกเหมือนกัน
มันสั่งบ่พอเห็ดปวกดอกบักใหญ่ใส่
อืม
เก่ามันออกเนาะ ออกในปลากระเทียม เนี่ยบ่ได้รักษาเนี่ยแม่นเบิดมันเนี่ยคือแก้วผักหวานแม่
อืม นี่ก็ผักหวาน
ดูนี่ดูนี่
ผักหวานเนี่ยจะโอ้
สวยใช่ปะ
สวย ลูกเบ้อเร่อเลย เป็นลูกสวย เก็บ อืม
อืมลูกใหญ่เนาะ
จ้า ต้นนี้สวย
อันนี้อะไร
อันนี้อะไรต้นตุบหมูบ
ต้นตุบ <laughs> คนไทยเขาเรียกใบกอบ
เออ เอาไปทอดได้
ยายจุนเขาเรียกต้นใบกอบเขาเขาไปทำอาหาร
กินได้นะ อืม กินได้นะคะ เอาไปกิน เอาไปทอดนะ
เสาวรส
อืม
ร่วงลงมาเราถึงได้กิน
อ๋อ
ดู
โอ้ ผักสีม่วง นี่ด้วย อู้ นี่ผักหวานด้วยเลย นี่ผักหวาน
หวาน อืม อืม
อืม
แม่ก็บ่ได้ใส่เสื้อเนาะผักหวานก็ได้
อืม
มันก็เลยบ่งามเนาะ
อ๋อ ลูกดิบมันก็มี ลูกดิบก็ร่วง กินได้ป่ะจ๊ะนี่
อืม เอาใส่ไปกับข้ามันสุกอะ
สุกอยู่ติ
จ้ะ แม่นั่นมันกินแล้วก็ลอกกินแล้ว
โอ้ ก็กิน
เบิ่งเด้อมาดู
นี่
มันกิน
โดนกิน
อ่างเต้า
นี่ก็โดนกิน อ่า
นี่ มันนั่นเห็ดปวกเขาฟังบ่ออกแท้มันออกที่นี่ก็
อืม
นี่ยังหัน หันออกน้อยๆนึงมันคือบ่ออกอีกซั่นเด้นี่
จ้ะ
ออกหลายๆฝนตกแล้ว ต้นผักหวานไงธรรมชาติอ่ะ
นะคะ โอ้ มีต้นผักหวานด้วย ผักหวานธรรมชาติผักหวาน มีต้นเบ้อเร่อเลยโอ้ย้อนแสง นี่อ๋อนี่ต้นหนึ่ง นี่ผักหวาน แล้วก็อู้กระทกลก ลูกนี้
มันเป็นเสามันบ่ทันได้สุก
อ่า
อ้ามันจอมาว่าผักหวานแม่ก็นี่แหละ
กระทกรกต้นเสาวรส อู้ผักหวาน
เพี้ยเพี้ยเพี้ย
หวานนะ
มันดอกอักลากเพี้ยทุกโลกอ่ะ
โอ้นี่ยอดผักหวาน
เสาวรสอ่ะ
เออ
อืม
นะโอ้
ดีขึ้น
ตรงนี้เสาวรสเยอะเลย
ที่บ่ตายสิได้เนาะบัดนี้ต้นผักหวานแม่
เออ นะ อึ๊บอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
เบาๆเบาๆอันนี้ฝรั่งโอ้ยอันนี้ก็ บ่ได้ตัดออกนี่
เอา บักสีดา
แม่บ่ได้ห่อ
ฝรั่งฮัลโหล ฮัลโหล <laughs> อันนี้ฝรั่งแต่เราได้กินไม่ได้แล้วฝรั่งดำ อันนี้ฝรั่งดำ <laughs> พันธุ์ใหม่นะคะ
<laughs> แล้วน้อยนั่นมันกินไปหั่นน่ะฮะ
หืม
โอ้ยพุ่นน่ะมันกินไปวะ
โอ้ ตรงนี้ยังอ่าอย่างไรนี่ต้นเล็บแมว เล็บแมว
ใช่บ่ในปวกอะ
ฮะ
ใช่บ่ปวกอะ
โอ้ โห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 อยากให้ดูมากเลยตรงนี้ปลวกปลวกปลวก
เห็ดมันก็จะมาตามปลวกนี่แหละเห็ดปวกเห็ดปวกเขาเรียกเห็ดปวก
อ๋อ จ้า แสดงว่าแถวนี้ต้องมีปลวกแล้วก็ต้องมีเห็ดแน่นอนอีกสักไม่กี่วันนี้เห็ดต้องออกแน่แน่นอน
จ้ะไทยที่ห้องน้ำจะเรียกด้วยด้วยยี่สิ กันทางรถไฟรถพุ่นมึงดูเปล่า
อู้ เอ้ย
แต่สะอ่อนนะ
ปลวกปลวก
อื
เดี๋ยวซูมไปไกล
ม
มีเสียงด้วย
มีเสียงปะ ก็
ไปไหนกันเธอ ฮะไปไหนกัน เยอะแยะนี่จำหน้ากันได้เปล่า เอ๊ เจอทักทายกันบ้างอ่ะ เดินจะไปไหนอ่ะจะไปไหน จะไปไหน เข้าไปนู่น เยอะมากปลวก นี่ก็ปลวก <laughs> หน้าปลวกปลวก
ลงไปเอาบ่ละเนี่ย
ฮะ อู้ อู้แล้วหนูลงได้หนูใส่รองเท้านี่ หนูลงเก็บให้
แม่นบ่ล่ะ
แมน
ไปสิ
อ่าไปเก็บให้เพราะเรามีรองเท้าบูท ลงเก็บให้ โหเยอะเลยตรงนี้เยอะตรงนี้มันโดนแดด ตรงนี้มันถึกแดดหลายนะ
จ้ะ
ก็เลยอันนั้น
ขึ้นนิดนึง เขาสิไปเบิ่ง
อะไรจ้ะ
หัวใจทศกัณฐ์อีกบ่
โหมันคืออะไร
ต้นที่อาจารย์ว่าเนี่ย
อ๋ออุ้ยโดนหลอกละโดนหลอกอันเนี้ยโดนหลอก อุ๊บโอเค
แต่ว่าภาษาบ้านเขาเขาเอิ้นดอกตั้ง
ดอกตั้ง
จ้ะ
ไปไปจ้ะไปไป
ยุงบ่กัดเพิ่นนี่หันหน้าแดงครึ่งๆอยู่นั่น
เห็ดอะไรล่ะแม่
ฮะ
เห็ดนางจานกินได้ป่ะเนี่ย
ใช่บ่ทันได้เห็น
เห็ดอะ เห็ดขึ้นตามต้นไม้
เห็ดเบี้ยเห็ด
เห็ด
เห็ด
เดี๋ยวแม่จะพาไปดูหัวใจทศกัณฐ์ มันคืออะไรหัวใจทศกัณฐ์เราไปดู
นักนักเรียนอันนักศึกษาขอนแก่นเด้เขาพาว่าอาจารย์
เราไปดูหัวใจทศกัณฐ์ ฮะ อะไรนะคะ
นักศึกษาขอนแก่นเขามา
อ๋อนักศึกษาจากมหาลัยขอนแก่นบอกว่ามันคือ
หัวใจทศกัณฐ์
หัวใจทศกัณฐ์อ๋อไอ้ต้นที่เราว่านี่นะเมื่อกี้นะ
นั่นแหละ นั่นแหละมันเยอะมากเลย
อ๋อนี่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 โอ๊ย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  อันนี้ มันเป็นยานะคะมันเป็นยานะหายากมาก
นู่น สูงนู่นเยอะ
หายากมาก
เถาวัลย์ใหญ่โต
สรรพคุณ โอ้เยอะเลยตรงนี้เยอะค่ะ
อืม
ต้นเบลอเลย
อาจารย์ไปเพิ่งมองมันขึ้นปะ
นะ ดูโคนต้นมัน โอ้นี่
นี่ เนี่ยมันจะหมด
โอ้มันไม่ได้ขึ้นที่ดินน่ะมันขึ้นบน่ต้นไม
ไม มันไม่ได้ขึ้นที่ดินเลยมันจะขึ้นจากตรงนี้
้ อ๋อ
นู่นเห็นไหมนู่นเยอะแยะมากเลย
โอ้ ไปนู่นเลย
นักศึกษาที่มหาลัยขอนแก่นเขาสอนหลายไม่ต้องไปภูกระดึงเขาบอกอ่ะ
เออ จ้า
ไม่ต้องไปภูกระดึงมาที่นี่แหละเขาว่าอย่างนี้
เออ เนี่ย สุดยอด
นี่ผักหวานป่า มันขึ้นเอง
ผักหวาน
ขึ้นเอง
อุ้ยยุง อ้ายุง
นู่นนู่นเห็นไหมมันขึ้นแล้ว
ยุงเลือดยุงยุงกินโดนยุงกัด
ตรงนู้นมันก็ขึ้นแล้วเห็นไหมนู่นน่ะ
อะไรคะอ๋อหัวใจทศกัณฐ์ตรงนั้น
นั่นน่ะมันขึ้นแบบนั้นแหละ
อืม
เอ้า ตรงไหนอ่ะมันขึ้นอ่ะ
เออขึ้นเงามันตรงไหนอ่ะ
อ๋อนั่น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 เห็นบ่นั่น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 
นี่นี่นี่เอาเงาเนาะมันขึ้นอ๋อมันขึ้นตรงตาอันนี้
ตรงตาตุ่ม ตาไม้ที่ที่มันมีน้ำอ่ะ
อ๋อตรงนั้นที่มันแทงเขาไปได้มันก็จะขึ้นบางหันเนาะ
จ้ะ
นี่จะหักกำลังยางลงมาหมดนี่อันนึง
<laughs> มันมีน้ำมันสิงามอีหลีเลยยังวะกูจะบ่อยากถางอยากทำลายมันด้วยเดี๋ยว
จ้า อืม อืม
ปุ่นน่ะต้นล้านต้นล้าน
อ๋อนั่นต้นลาน เห็นไหมเห็นตรงนั้นไหมที่มันเป็นใบใหญ่ๆเหมือนต้นปาล์มชนิดนึงอะเออ
อันนั้นต้นบักข้อคนดกอากแล้วอยู่ที่นี่ขึ้นไม่ได้
ยุง ต้นขอ
ต้นค้อ
อันนั้นลูกขอเอามาเห็นไหม
ตั้งไว้นี่แหละ เดี๋ยวเขาก็กลับมาหมู่นี้อีก
จ้ะ โอ้เราได้เยอะเลย ไปได้จ้าป่ะเนี่ย
ไปกลับตัวเห็นหมากมันบ่
ฮะ
หมากข้อมั้ย
มาขอว่าเห็นแล้ว
บ่เห็น ที่เด้มันขาบมาพี่เด้บักพี่กับพุ่นเพิ่นเห็นบ่พุ่นหน่วยแดงๆพุ่นน่ะปวดปวด
เออ อ๋อเห็นแล้วพูดในป่านั่นต้นบักสูงๆพุ่นนะ
พุ่น แดงๆพุ่นน่ะจ้าท่วมหัวเลยแล้วนั่นน่ะ
ตรงนั้นตรงนั้นเห็นไหม
พริกแดงนี่
พลิกอะพลิกพลิก เดี๋ยวไอ้หนู สวัสดีเธอ เธอชื่ออะไร ชื่ออะไรอ่ะ ไม่หักไม้ไม่หักฟืนด้วย ไปแล้วหนูถือตาหันหาย
ตาติไป
จ้ะ
ย่างไปขึ้นไป ตาละตาหน้ามาด้านมาเขาไปนี่แหละ
ถือตะกร้าไปด้วย ชุบชุบ
เอา
ฮะ
พุทธแก้วมาใช้เอาเห็ด
ฮะ
เห็ดเห็ดเห็ด
เห็ด เห็ดยัง
ตั้งไว้ ตั้งไว้เห็ดปวก
ฮ่า เจอเห็ดเจอเห็ด ฮู้
เห็ดปวก
เห็ดปลวก เจอแล้วในที่สุดอู้ทางนี้ก็มีแม่
เอาใบออกท้ายเอา
นะ
ข้างล่างมันจะมี
เห็ดปลวก
จะมีด้วย
อู้โชคดีโชคดีมากเลยแม่เจอเห็ดปลวกดอกเบลเลอร์เลยค่ะนี่
เก็บเลยปะ
เก็บเลยถ่ายเก็บเลย
แป๊บมันจะสูบพอแห้งอยู่ตัวนี้
อืมใส่ตะกร้าไหม หาใบไม้ลอง
เก็บกองไว้ก่อนก็ได้ตัวไทยออกก่อนก็ได้ตัว
จะโอ้
เดี๋ยวแม่ลงไปปุ่นกันดู
จ้ะ
ยาคือที่ห้องใส่นะ ดูดูมาดูตัวมันกินอ่ะนี่นี่หอย
อุ้ยมันมี
หอยก็มีอืม นี่แหละที่มันกินนะ
เออ ให้ดูใกล้ๆ โอ้ยมีกิ้งกือตัวเบ้อเร่อเลย
เอา กูเกี่ยวมันบ่เน่า
อู้ อู้
เน่าหมดแล
มัน้เน่าหมดแล้ว
ว เห็ดเน่าหมดแล้วอู้ตายตาย
อุ้ยแต่ยุงก็เยอะ ยุงก็หลาย
ยุงก็หลายไปก้นแม่
จ้า แม่ได้เห็ด เห็ดปลวก เห็ดปลวกเกิดจากปลวกเมื่อกี้ที่เราถ่ายเมื่อกี้แหละที่เราเห็นเมื่อกี้อะค่ะ
อืม
อืมเนี่ยตรงนี้ มันน่าจะอยู่แถวๆนี้น่าแถวนี้น่าจะขึ้นหลายอยู่ด้วยหนูว่า น่าจะมีเยอะอยู่
แค่นี้เด้พ้นปวกไหมลูก
อ๋อโพนปลวก
นี่เด้
อ่า
ขึ้นมาพ้นปวก
โอ้โหนี่จอมปลวก มันขึ้นเพราะตรงนี้เป็นจอมปลวกนะคะตรงนี้เป็นจอมปลวกนี่ ตรงนั้นอะจอมปลวก
โอ้ย
มันเปื่อยแล้วอะมันแก่แล้ว อุ๊บอุ๊บ อ่า อึ๊บอ่าเจอหอยทาก ไอ้หนู ตรงนี้ก็ขึ้นนะ ตรงนั้นมันเปื่อยแล้ว มันนานแล้วว่าอายุมันเกินแล้ว อะไรลองเก็บ
มันเป็นปลาคักพุดน้าพ่อก็ได้
อืม
เนาะ หกขอบคุณไหม เดี๋ยวใส่ตาต้น โกะโกะก็ได้ โอ้ กูเกี่ยวเอ้ยเสียดายจังเนาะ
อืม
เหี้ย
โอ้มันมีรากอยู่ข้างล่าง
อืม
ขาดแล้ว ต้องหาน้ำมันงัดเอา
ดึงรถได้ซ้ำเลยก็เอา มันออกมาอยู่ทางนี้
อืมจะออกมาทางนี้
ทางนั้นเน่าแล้ว
ปลวก ปลวก โอ้ เราก็จะเอาใส่ตะกร้า นี่ได้ปลวกใส่ตะกร้าไว้ อืม อืม ชู
อืมแต่ก็ลักเกิดตั้ง
เยอะแยะเลย
อืม เอาเบิดบ่
อืมเก็บขึ้นไว้มันจะเน่าถิ่มไว้สิ
เออแม่นอยู่
เก็บขึ้นไปไว้
เออ
จ้า
มีแต่เคีย
ฮะ บักนัด บักนัด
สับปะรดนัด
เดี๋ยวพักไว้ก่อน